สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Day รันเวย์สุขภาพพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางช่อง 9 MCOT HD เราจะนำเรื่องราวสุขภาพที่อยู่ใกล้ตัวท่านมานำเสนอเป็นประจำหมอบิวสวัสดีครับ
อาจารย์สง่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้
คุณผู้ชมครับมาเตรียมรุ้นนะครับว่าหมอบิวหนุ่มน้อยแบบนี้อีกกี่ปีหัวจะล้านและผมจะร่วง
ครับ ครับ โอ้โหอาจารย์อย่าเพิ่งขู่กันนะฮะยังครับอาจารย์ขอว่าไม่เอามรดกตกทอดใดๆทั้งสิ้นนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาผมบางหรือว่าศีรษะล้านนั่นเองเดี๋ยววันนี้มีคุณหมอนะครับมาพูดคุยให้ความรู้กันแต่ว่า
อืม
ก่อนอื่นนะฮะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ารายการของเราสามารถรับชมผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับผ่านทาง Facebook Live 9MCOT นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมกิจกรรมในการรับเสื้อลมหายใจเดียวกันกฎกติกาไปชมกันเลยครับ
ร่วมถามคำถามสุขภาพในรายการ Healthy Day รันเวย์ สุขภาพ พร้อมแชร์ไลฟ์จากแฟนเพจ 9MCOT มีสิทธิ์รับเสื้อลมหายใจเดียวกัน
สานสุขสืบวัฒนธรรมนำวิถีใหม่ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเชิญชวนเปิดมุมมอง ส่งต่อความรู้มรดกภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า ผ่านสถานีวัฒนธรรมนำเสนอเรื่องราวของศิลปะและวัฒนธรรมไทย ติดตามชมได้ทาง YouTube สถานีวัฒนธรรม
คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องผมบางผมร่วงเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆไม่มีใครอยากจะพึงประสงค์เรื่องนี้เนาะหมอบิวเนาะ
ครับ ใช่ฮะอาจารย์
โดยเฉพาะหมอบิว <laughs> วันนี้เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะฮะจะมาบอกเราว่ามันเกิดจากอะไรและป้องกันได้อย่างไรท่านอยู่ที่สาขาวิชาโรคเส้นผมและการผ่าตัดปลูกถ่ายเส้นผมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดรัณพรไตรวงศ์วรนาถท่านอยู่กับเราที่ห้องส่งครับสวัสดีครับอาจารย์
ยังฮะยัง
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากผมอาจารย์สวยๆนะครับ
ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
นะ ก็เป็นหมอทางด้านนี้นะฮะก็เป็นต้นแบบให้คนไข้ดูอาจารย์เรียนถามอาจารย์อย่างแรกเลยครับว่าคนเราเนี่ยวันหนึ่งเราสามารถผมร่วงเนี่ยเป็นเรื่องปกติสูงสุดของคำว่าปกติที่รับได้เนี่ยกี่เส้นครับ
เนาะ อืม
ค่ะก็ปกติแล้วนะคะผมเนี่ยมันจะมีเป็นวงจรชีวิตของมันนะคะ
ครับ
โดยวันที่ร่วงมากที่สุดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 50-100 เส้นได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิน100เส้นเนี่ยเราจะถือว่าผิดปกตินะคะก็คือจะเป็นจำนวนที่เราจะถามคนไข้นะคะว่าเวลาคนไข้มาหาเราเนี่ยที่เขาบอกผมร่วงเนี่ยเขาได้นับมาก่อนไหมนะคะ
อืม ครับ อา
เออ
ถ้าเกิดไม่มั่นใจเนี่ยเราอาจจะให้เขากลับไปทำการบ้านนะคะว่าที่เขานับเนี่ยมัน
ใช่
มันร่วงเกิน100เส้นต่อวันหรือเปล่าค่ะ
อาจารย์ผมสนใจเรื่องวิธีการนับเส้นผมเราจะนับได้อย่างไรแล้วครับว่ามันร่วงตอนไหนสระผมหรือตอนนอน
ครับ โอ้
ค่ะจริงๆแล้วเราสามารถทำได้ทั้งวันที่สระผมแล้วก็วันที่ไม่ได้สระผมนะคะอย่างเช่นถ้าตื่นเช้ามาเลยค่ะเราอาจจะให้คนไข้เก็บเส้นผมบริเวณหมอนนะคะ
อืม
อ
อ่า
ที่นอนตื่นขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เก็บใส่ถุงพลาสติกไว้นะคะแล้วก็หวีผมตอนเช้านะคะหวีแล้วก็เก็บไว้นะคะ
า ครับ ครับ สะสมแต้มนะครับ <chuckles> ครับ
สะสมแต้มไว้เรื่อยๆทั้งวันค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็เก็บไว้อีกรอบนึงนะคะแล้วก็นับรวมกันทั้งวันค่ะว่าวันหนึ่งร่วงกี่เส้นหรือถ้าวันที่สระผมนะคะอาจจะให้คนไข้เคลียร์ห้องน้ำนิดนึงนะคะเพราะไม่งั้น
โอ้ อ่าฮะ
อา
บางทีมันจะได้ผมเก่ามาด้วยนะคะบางที คนไข้
For day ต้องเคลียร์ก่อน
ค่ะใช่ค่ะเคลียร์ให้หมดก่อนนะคะแล้วก็นับผมที่สระเสร็จนะคะแล้วก็ที่มันร่วงติดตามท่อน้ำแล้วก็หลังจากเป่า
ครับ
ครับ
ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะเส้นผมตัวเองนะไม่ใช่เส้นผมคนอื่น
อาเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ก่อนอาบน้ำเสร็จแล้วก็เอามานับเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าอุ๊ยไม่สะดวกนับหรือผู้ชายนับยากครับอาจารย์
เออ
เราสางๆผมเอามือดึงๆแล้วมันบอกว่าเยอะน้อยนี่มันพอวัดได้ไหมครับ
จริงๆนะคะถ้าเกิดคนไข้มาตรวจกับเราอะค่ะเราก็จะมีการตรวจที่เรียกว่า
ครับ
hair pulling test นะคะเราก็จะจับสางผมคนไข้มาเป็นบริเวณนะคะดึงขึ้นมาสัก
ครับ
50-60 เส้นนะคะแต่ละจุดนะคะถ้าเกิดมันดึงแล้วติดมือออกมาเกินแบบ5เส้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะถือว่าผิดปกติ
อ๋อ
อ๋อก็
อ๋ออัน
ค่ะ
คือดึงต่อหน้าหมอเลย
นี้เป็นการเทสเลย
ใช่ค่ะก็คือสมมุติถ้าเกิดคนไข้มาหาเราแล้วจำนวนผมไม่มั่นใจแต่ถ้า
ครับ
อืม
เราตรวจร่างกายแล้ว
ครับ
มัน positive อะค่ะว่าผมร่วงจริงอันนั้น
อ่าฮะ
อา
ก็ถือว่าผมร่วงผิดปกติค่ะ
อันนี้เป็นการเทสโดยแพทย์แต่
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่อาจารย์หมอเล่านั้นคือด้วยตัวเราเอง
ทำการบ้าน
ใช่ค่ะเพื่อ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้ว
ค่ะ
คนสงสัยมากเลยมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์ผมร่วงเอาผมร่วงก่อนฮะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมร่วงเนี่ยเราอาจจะต้องแบ่งเป็นร่วงทั้งศีรษะหรือร่วงเป็นบางบริเวณนะคะ
อ่า
ครับ
ถ้าเกิดผมร่วงทั้งศีรษะค่ะก็อาจจะเกิดที่เจอบ่อยนะคะตอนนี้ก็เรียกว่าภาวะ Telogen effluvium นะคะเป็นภาวะผมร่วงหลังจากมีสิ่ง
อ๋อ
ความเครียดมากระตุ้นนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็น
ครับ
อ๋อ
ความเครียดทางร่างกายหรือจิตใจก็ได้นะคะ
อ่าฮะ
อืม
ถ้าเกิดความเครียดทางร่างกายก็อย่างเช่นคนหลังคลอดบุตรนะคะประมาณ 3เดือนผมก็จะร่วงนะคะหรือว่าหลังไม่สบายหลังผ่าตัดใหญ่หรือว่าช่วงนี้หลังเป็นโควิด
ครับ
นะคะประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยผมจะร่วงเยอะอันนี้จะร่วงทั้งศีรษะนะคะจนบางรายเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าบางลง
อา
หรือบางรายที่มีผมบางกรรมพันธุ์อยู่แล้วอาจจะบางหนักขึ้นนะคะอันนี้ก็จริงๆแล้วภาวะผมร่วงจากความเครียดพวกนี้ค่ะประมาณ3เดือนจะดี
ครับ
ก
ค่อยๆดีขึ้นเองใช่ค่ะ
็จะดีขึ้น
อืม
แสดงว่าร่วงจากโควิดเนี้ยมันไม่เกิน3เดือนมันก็ขึ้นมาเป็นปกติแล้วไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กลับมาที่หัวล้านดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นกันเยอะเหลือเกินอาจารย์ทำไมผู้ชายจึงหัวล้านมากกว่าผู้หญิงฮะ
ค่ะก็คือเรื่องผมบางอันนี้เราจะเรียกว่าผมบางจากพันธุกรรมฮอร์โมนดีกว่านะคะ
ครับ
อ๋อ
กลุ่มนี้ค่ะก็จะพบว่าในผู้ชายเนี่ยประมาณ 50% นะคะที่อายุประมาณ50ปีเนี่ยก็จะมีภาวะผมบางนะคะแต่ว่าในผู้หญิงเนี่ยอาจจะพบได้ประมาณ
อืม
30% นะคะ
โดยเฉลี่ย
อืม
โดยเฉลี่ยค่ะก็จะผู้หญิงเนี่ยเจอน้อยกว่านะคะแต่ว่าสาเหตุที่เกิดเนี่ยก็เนื่องจาก1มันเป็นหลายๆปัจจัยร่วมกันนะคะก็
ครับ
ครับ
จะมีเรื่องพันธุกรรมนะคะแล้วก็ เรื่องฮอร์โมนนะคะซึ่งคนไข้ที่มีผมบางพันธุกรรมฮอร์โมนเนี่ยก็จะมีตัวรับฮอร์โมนที่บริเวณรากผมมากกว่าปกตินะคะทำให้เหมือนไวกับฮอร์โมนนะคะทำให้
ครับ
ครับ
ผมเนี่ยเส้นเล็กลงแล้วก็บางลงจนเหมือนบางรายถ้าปล่อยไปเรื่อยๆอาจจะล้านในที่สุดค่ะ
อ๋อ ซึ่งอาจารย์ใช้คำว่าผมร่วงจากพันธุกรรมฮอร์โมนคือมีมากกว่า2ปัจจัยใช่ไหมครับมีทั้ง
อืม
ค่ะ
พันธุกรรมส่วนหนึ่งฮอร์โมนส่วนหนึ่งแล้วก็จะ
อ๋อ
ค่ะ
มีปัจจัยอื่นๆที่เรายังไม่รู้จักหรือยังหาไม่ได้อีกมากมาย
ใช่ค่ะจริงๆแล้วอย่างในผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องดูประวัติอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะเช่นแบบโรคประจำตัวบางอย่างภาวะโลหิตจางขาดวิตามินบางอย่างขาดธาตุเหล็กขาดวิตามินดีเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ผู้หญิงผมบางหรือผมร่วงมากขึ้นนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง
ครับ อืม ครับ ผม
พันธุกรรมฮอร์โมนเป็นหลักค่ะ
อืม
คำว่าฮอร์โมนเนี่ยอาจารย์มันเป็นฮอร์โมนอะไรโดยเฉพาะในผู้ชายที่
ครับ
คือจริง
มันไปเกี่ยวโยงกับผมร่วง
ค่ะ
อืม
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยตัวฮอร์โมนที่ทำให้เกิดผมร่วงนะคะจะเรียกว่าตัวฮอร์โมน DHT นะคะหรือ Dihydrotestosterone
อ่า
แต่ว่าผู้ฟังคนฟังไม่ต้องตกใจนะคะไม่ได้แปลว่าคนที่เป็นเนี่ยจะมีฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าปกตินะคะ
อืม ครับ
ครับ
แค่ ฮอร์โมนตัวนี้มันอาจจะออกแบบมีตัวรับที่มันไวมากกว่าปกติในคนคนนั้นแต่
ครับ
อืม
ว่าถ้าเกิดไปเจาะเลือดเจาะอะไรเงี้ยฮอร์โมนเพศชายคนไข้ก็อยู่ในระดับปกตินะคะแค่
อ๋อ
อ๋อ
ตัวรับที่บริเวณหนังศีรษะบริเวณเส้นผมเนี่ยมันเยอะกว่าปกติแค่นั้นเองค่ะ
ครับ ตอนนี้มาดูปัจจัยครับหมอบิว
ครับ ครับอาจารย์
ซึ่งมันจะนำพาไปสู่การป้องกันเขาบอกปัจจัยหนึ่งอาจารย์พูดเกริ่นมันสักนิดหนึ่งแล้วเมื่อสักครู่คือความเครียดอันที่สองไปเกี่ยวโยงกับอาหารอาจารย์เอาความเครียดก่อนมาเกี่ยวอะไรกับผมบางผมร่วงหัวล้าน
อาดีครับ ครับ
ค่ะก็คือความเครียดเนี่ยมันก็จะทำให้ผมร่วงได้2แบบนะคะก็คือตัวหนึ่งตัวความเครียดเองเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยมีแบบ ผมร่วงทั่วๆได้นะคะเหมือนพอเครียดมากๆแต่ความเครียดเนี่ยจะต้องเป็นความเครียดในระดับหนึ่งเลยนะคะไม่ใช่ว่าเครียดคนทั่วไป
อืม
ไม่ใช่เครียดชีวิต
นะคะอาจจะต้องมี
ใช่ใช่
ทั่วไปเครียด
เป็นอิเวนต์
เครียด
แบบเป็น
ใหญ่ๆ
เหตุใหญ่ๆใช่ไหมครับครับ
ใช่หรือว่าเครียดจนเป็นซึมเศร้า
แล้วก็เครียดค่อนข้างเป็นระยะเวลายาวนาน
ใช่ค่ะก็อาจจะ
จะ
อืม
ทำให้มีผมร่วงเรื้อรังได้
มีผล โอ
ครับ
หรือว่า
เค
อย่างที่2นะคะก็คือเครียดแล้วโรคทางหนังศีรษะเดิมของคนไข้แย่ลงอย่างเช่นโรคหนังศีรษะอักเสบหรือโรคแบบพวกสะเก็ดเงินหนังศีรษะอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ครับ
ค่ะอาจจะแย่ลงในความเครียดกระตุ้นแล้วอาจจะทำให้ผมมันบางลง
ครับ อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
แล้วอาหารล่ะครับอาจารย์
ค่ะตัวอาหารเนี่ยก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็
ครับ
อดอาหารใช่ไหมคะลดน้ำหนักถ้าเกิดลดน้ำหนักเกิน10%ของน้ำหนักตัวเดิมเนี่ยค่ะหรือลดเกิน5กิโลกรัมเนี่ยอาจจะ
อืมอืม
ครับ
ทำให้มีผมร่วง
อ๋อ
เยอะในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ค่ะ
อืม
อาจารย์กำลังจะบอกว่าการลดน้ำหนักแล้วคุณไปคุมอาหารไม่ถูกต้อง
ครับ
ร่างกายคุณสามารถขาดสารอาหารได้และมันมีผลต่อเส้นผมอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะก็คือ
อ๋อเช่น
แล้วนอกจากการคุมอาหารด้วยการลดปริมาณอาหารที่กินแล้วการกินบางวิธีหรือการเลือกกินบางอย่างมีผลไหมครับอาจารย์
เออ
ค่ะอย่างเช่นตอนเนี้ยค่ะที่เจอในคนไข้ที่เป็นเยอะๆก็คือการกินคีโตค่ะก็
อา
ครับ
ค่ะการรับประทานแบบ Ketogenic Diet เนี่ยคนไข้อาจจะรู้ว่า การกินเนี่ยอาจจะลดแป้งนะคะ บางรายเนี่ย
อา
ครับ
strict มากๆคือน้อยกว่า 20 กรัมต่อวันหน่อยคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่า
ใช่
20 กรัมต่อวัน
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้เมตาบอลิซึมบางอย่างเนี่ยมันแปรปรวนนะคะทำให้ขาดวิตามินอย่างเช่นกลุ่มวิตามิน
อ๋อ
B โฟลิก
อา
ธาตุเหล็กนะคะแมกนีเซียมอะไรเงี้ยค่ะ กลุ่มนี้อาจจะต้องกินวิตามินเสริมนะคะ
ครับ อ๋อ
ครับ
ค่ะ พวกนี้ก็จะผมร่วงเยอะค่ะ
มี
ครับ
ครับมีคำถามจากพี่ๆทีมงานในห้องส่งนะครับว่าเนี่ยพวกเราเป็นพิธีกรต่างๆใช้สเปรย์ใช้น้ำยาหรือมีบางคนย้อมผมสิ่งเหล่านี้มีผลต่อปัจจัยเรื่องผมบางหรือศีรษะล้านไหมฮะอาจารย์
เออ
ค่ะ
กังวลเหมือนกันนะครับ
<laughs> จริงๆแล้วการใช้สเปรย์ยาย้อมผมอะไรเงี้ยค่ะข้อมูลมันไม่ชัดเจนค่ะว่า
ครับ
อืม
เรื่องผมบางหรือศีรษะล้านนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใช้สเปรย์
อืม
ตัวสเปรย์ถ้าเกิดไม่แพ้ไม่อะไรนะคะแล้วก็การทำความสะอาดหนังศีรษะหลังใช้ทำสะอาดได้ดีไม่มีปัญหาอะไรก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมร่วงหรือผมบางโดยชัดเจน
อืมๆ เนาะ
อา
นะคะ
รอดไปแล้วหนึ่งครับ
ค่ะ
หนึ่งแล้วแต่หลายคนก็ถามนะหมอบิว
<chuckles> ครับอาจารย์
สระผมทุกวันการสระผมบ่อยๆมีผลต่อทำให้ผมร่วงไหมครับ
จริงๆแล้วการสระผมทุกวันจะร่วงหรือไม่ร่วงก็ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยมันมีวงจรชีวิตของมัน
เนาะ
ครับ
เมื่อถึงเวลาของมันมันร่วงอยู่แล้วนะคะ
แล้ววงจรผมเส้นหนึ่งงอกขึ้นมาแล้วอยู่กับเราได้กี่ปีฮะอาจารย์
อยู่ได้ประมาณ5-7ปีค่ะ
เออ อุ๊ยเหรอครับ
โอ้โฮ
ค่ะ
อายุยืนเนาะ
อุ๊ยนานกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
ค่ะก็คือปกติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ หลายๆอย่างนะคะแต่ปกติจะอยู่ที่ประมาณ5-7ปีฉะนั้นผมเนี่ย
ครับ
เส้นหนึ่งเนี่ยมีประมาณ20ไซเคิลนะคะ20 รอบฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องกังวลค่ะผมมันอยู่กับเราไปจนแบบ
ครับ หมายถึงว่ารูขุมขนหนึ่งแล้วที่จริงๆ1รูขุมขนมีได้หลายเส้น
ค่ะขึ้น ค่ะ
ใน1เส้นสามารถงอกใหม่ได้ทั้งหมด
20ประมาณ 20 รอบค่ะ
20 ครั้ง
โอ้ตั้ง
อ๋อแล้วครั้งหนึ่งอยู่5-7ปี
ค่ะ
20 คูณ5
อ๋อ อาจารย์เกิน100ปีหัวก็ยังไม่ล้านครับ
เกิน100ปี
<chuckles>
<laughs> เข้าข้างตัวเองนะ อาจารย์ครับมันมีตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าพวกยา
ครับ
ป้องกันหัวล้านอาหารเสริม
อืม
อะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยเนี่ยมันมีส่วนช่วยได้จริงไหมฮะ
จริงๆจากการศึกษานะคะเราก็ พบว่าจาก paper จากงานวิจัยอะค่ะเรื่อง
ฮะ
สารอาหารเนี่ยอาจารย์ก็ คงจะทราบอยู่แล้วว่ามันไม่ได้มี evidence base
ถูก
ชัดเจนทางการแพทย์นะคะว่าตัว
ครับ
ใช่
ไหนที่ช่วยให้ลดผมร่วงอย่างชัดเจนแต่ว่า
อะฮะ
ในรายที่ขาดอย่างเช่นในรายที่อดอาหารลดน้ำหนักหรือในรายที่มีความเครียดเยอะๆการกินเป็นระยะเวลาสั้นๆหรือว่ากินเป็นช่วงก็อาจจะทำให้ดีขึ้นแล้วก็การกิน
อืม อืม โอเค
อืม
แต่ว่าการกินวิตามินทุกอย่างมันก็มีข้อเสียนะคะก็คืออย่ากินเยอะเกินไปแล้วการ
ใช่
ครับ
กินมันจะต้องมีช่วงพักบ้าง
แล้ว
จริงๆก็เน้นว่ากินอาหารที่เป็นอาหารปกติแล้วก็กินให้ครบหมู่ให้หลาก
ครับ
อืม
หลายแล้วก็ในสัดส่วนที่ดีน่าจะดีกว่าค่ะ
มันก็จะทำให้เส้นผมแข็งแรง
ครับ
ใช่
ครับ
สุขภาพผมดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์ครับเมื่อล้านแล้วแล้วอยากจะไปปลูกผมอะอาจารย์อยู่สาขาวิชานี้อาจารย์แนะนำนิดนึงวิธีการปลูกผมมันใช้กลไกอะไรครับอาจารย์
เออ
ค่ะจริงๆแล้วการผ่าตัดปลูกถ่ายเส้นผมเนี่ยก็หลายคนก็สงสัยนะคะว่ามันคืออะไรก็คือจริงๆเป็นการย้ายผมจากบริเวณท้ายทอยนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่มีตัวรับฮอร์โมนที่บอกนะคะ
อ๋อ
ผมบริเวณท้ายทอยเนี่ยถึงคนที่ศีรษะล้านไปแล้วเนี่ยผมท้ายทอยก็ยังจะ
อ๋อ
ยังหนาอยู่นะคะถ้า
เออ
มิน่าล่ะไม่มีใครหัวล้านตรงบริเวณ
สังเกตใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ท้ายทอยมีแต่ด้านบนหรือ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ว่าด้านหน้า
ถูกค่ะ
ถูกต้อง
อ๋อครับผม
ผมด้านนี้เราจะเรียกว่าเป็นผมที่มันอยู่ตลอดนะคะแ
ครับ
อ๋อ
ล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นบริเวณที่เป็นเหมือน donor เป็นบริเวณที่เราย้ายจากตรงกลางไปบริเวณที่ล้านนะคะ
อาๆ ครับ
อ๋อ
ซึ่งการย้ายเนี่ยผมที่ย้ายเนี่ยมันจะอยู่จริงค่ะอยู่ตลอดเพราะว่าตัวรากผมมันไม่มีตัวรับฮอร์โมน
ครับ
ครับ
แต่การปลูกผมอะค่ะอาจารย์มันไม่จบคือปลูกย้ายไปอยู่จริงแต่ว่าถ้าเกิดผมเดิมมันบางอะค่ะถ้าเราไม่รักษาส่วนที่บางลงบางอะค่ะมันก็จะบางต่อมันก็จะเหลือแต่ที่ปลูก
อืมอืม อ๋อ
มันก็ไม่สวยอยู่ดี
อ๋อโอเค
อ๋อเข้าใจละ
ฉะนั้นมันก็ต้องรักษาควบคู่ไปกับการผ่าตัดปลูกผมยกเว้นในบางกรณีเช่นคนอยากผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายรูปเปลี่ยนรูปหน้า
ครับ
เออ
อย่างเช่นเปลี่ยนจากแบบหน้าแบบให้เป็นหน้ารีหน้าอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะแบบปลูกแล้วอาจจะจบค่ะ
อา
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมด้านหลังเนี่ยมันมีปริมาณจำกัดนะคะถ้าย้ายมาแล้วมันไม่ได้งอกใหม่นะคะผมด้านหลังมันก็จะหายไป
อืม อืม อืม
ฉะนั้นการย้ายมันเหมือนเราแบบทำศิลปะมากกว่าแบบย้ายจากข้างหลัง
อ๋อ
อืมอืม
มาข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะแต่ข้างหลังมันก็หมดไป
อืมอืมอืม
อืม
ฉะนั้นการวางแผนเนี่ยก็จะต้องวางแผนอย่างดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับมีผู้ชมทางบ้านถามมาเป็น
ครับ
ค่ะ
คำถามที่แปลกพอสมควร
ค่ะ
เครียดแล้วดึงผมฮะดึงผมดึงผม
อา บาง
อ๋อ
เล่น
คนดึงแล้วกินผมตัวเองด้วยนะครับอาจารย์
ค่ะ
ๆไม่รู้กินหรือเปล่าอันนี้มีอนาคตจะทำให้ผมร่วงผมบ้างหัวล้านไหมฮะ
ครับ
ค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆเราโรคนี้เราเจอบ่อยนะคะเรียกว่า trichotillomania นะคะก็คือ
เออ
ครับ
อ๋อ
เป็นโรคที่คนไข้เนี่ยชอบติดการดึงผมนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นโรคที่รักษาค่อนข้างยากนะคะอาจจะต้องร่วมมือกันระหว่างแพทย์ผิวหนังแล้วก็จิตแพทย์นะคะแล้วก็ยังมีบางรายอาจจะกินเข้าไปอาจจะต้องไปหาหมอทางเดินอาหารด้วยนะ
ครับ ใช่
โอ้
คะ
ครับ
ซึ่งโรคนี้มันจะเป็นความเครียดของแต่ละคนนะคะก็คือ
ครับ
อาจจะต้องใช้การวิธีรักษาหลายอย่างค่ะ
ใช่
แล้วก็คนไข้จะต้องร่วมมือด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคนไข้หยุดดึงมันก็หายอะค่ะ
ถูก ถูก
ครับ
คือการเครียดแล้วดึงผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ร่วงเพราะการดึงแต่ร่วงเพราะความเครียด
สองอย่างอาจจะรวมๆกันมารุมมาตุ้มกันนะครับ
<laughs> ใช่มารวมกันนะฮะ
แล้วก็ถ้าอย่างที่บอกผมมันขึ้น20ทีใช่ไหมคะถ้าเราดึงไปเรื่อยๆมันในที่สุดมันก็ไม่ขึ้น
เออ
อาสต๊อกหมดเรียบร้อยแล้ว
นะคะ ค่ะ
ใช
นะครับมี่คำถามอีกอันหนึ่งมาจากทางบ้านนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าหนังศีรษะมันแล้วผมบางมีวิธีการแก้หรือว่าดูแลยังไงบ้างครับอาจารย์
อืม
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนจะเข้าใจผิดนะคะว่าหนังศีรษะมันแล้วทำให้ผมบางแต่จริงๆแล้วมันมาด้วยกันนะคะอย่างผมบางพันธุกรรมฮอร์โมนเนี่ยคนไข้ก็จะมีทั้งผมบางเส้นเล็กลงแล้วก็หนังศีรษะมันเป็นพร้อมๆกันค่ะอาจารย์ฉะนั้นเนี่ยการรักษามันต้องรักษาไปด้วยกันทีนี้มันก็มีทั้งรักษาด้วยยากินแล้วก็
ครับ ครับ อืม
อืม
ยาทานะคะอาจจะต้องมา
อืมอืม
ครับ
พบแพทย์เพื่อดูเป็นรายๆไปเพราะว่ามันจะต้องมาคุยว่ายากินยาทาเนี่ยมีผลข้างเคียงอะไรในการรักษาอะไรแล้วก็คนไข้เขา
โอเค
อืม
ยอมรับที่จุดไหนด้วยค่ะ
ครับมีอีกหนึ่งอันจากทาง Facebook Live นะครับถามว่าผมยาวมากๆแล้วผมร่วงผมบางอันนี้จริงไหมครับความยาวของผมมีผลต่อการร่วงหรือบางไหมครับ
อันนี้ไม่จริงนะคะก็คือจริงๆแล้วผมเนี่ยสมมติถ้าผมยาวนะคะแล้วคนไข้อาจจะรู้สึกว่าผมร่วงเยอะเช่นผมเราร่วง50เส้นเท่ากันถ้าผมเราสั้น
ครับ ครับ
5 เซนกับผมเรายาว20 กว่าเซนผมยาวเนี่ยมันจะต้องดูปริมาณเยอะกว่าอยู่
อ๋อ
ครับ
แล้วค่ะ
ครับเห็นชัดด้วย
อาจารย์
ค่ะแล้วก็บางทีผมยาวมากมันอาจจะเป็นว่าเราสระผมไม่เกลี้ยงมีหนังศีรษะ
<chuckles>
ครับ
อักเสบแล้วทำให้ผมร่วงเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ครับยาย้อมผมกับยาสระผมมีผลต่อผมร่วงผมบางไหม
อืม
จริงๆแล้วยาสระผมเนี่ยก็คือให้เลือกที่เหมาะกับหนังศีรษะของแต่ละคนนะคะถ้าสระแล้ว มันเกินไปแห้งเกินไปอาจจะมีผมร่วงเยอะขึ้นได้ค่ะ
อ่ะ โอ้วันนี้คมชัดมากเลยครับหมอบิวครับวันนี้เราได้ความรู้มากมายเลยการที่ผมบางผมร่วงนั้นเกิดจากหลายปัจจัยแต่ปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้ที่สำคัญที่สุดก็คือดูแลเรื่องอาหารการกินดูแลเรื่องความเครียดแล้วเราจะลดความเสี่ยงต่อการผมบางและหัวล้านครับหมอบิววันนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดรัณพรเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมาก
ครับ อืม ครับ
สวัสดี
อาจารย์
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ ต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะครับว่าการดูแลปัญหาเส้นผมนะครับแนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาก่อนทำการวินิจฉัยก่อนแล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่าไปหาซื้อยาอะไรต่างๆมากินเองนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบกันนะครับ
อืม ใช่ ครับ
ทางด้านของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับขอเชิญชวนสานสุขสืบวัฒนธรรมนำวิถีใหม่เปิดมุมมองส่งต่อความรู้มรดกภูมิปัญญาอันทรงคุณค่านำเสนอเรื่องราวของศิลปะและวัฒนธรรมไทยส่งเสริมให้ตระหนักถึงความสำคัญและการรักษาเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมในวงกว้าง ส่งเสริมและถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมผ่านรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์
ครับนำเสนอศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านการละเล่นท้องถิ่นสืบสานต่อยอดสร้างสรรค์งานวรรณกรรมศิลปะแขนงต่างๆในรายการลีลาศิลป์ศิลปินพื้นบ้านและรายการสืบสานงานศิลป์ศิลปินแห่งชาติครับ
รับชมการแสดงพิเศษจากน้องๆเยาวชนในรายการเยาวชนคนสร้างสรรค์นำเสนอความสามารถของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่รักและชื่นชอบความเป็นไทยครับ
Live and Learn สร้างอาชีพทางรอดยุคโควิดวัฒนธรรมกับอาชีพรับชมได้ในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมทั้ง 5 รายการนะครับได้ทาง YouTube สถานีวัฒนธรรมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีครับมาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืนสืบไปนะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ
คุณผู้ชมครับผู้ที่มีประกันตนและมีสัญชาติไทยนะครับถ้าไปฉีดวัคซีนโควิด
ครับ
-19 แล้วได้รับความเสียหายคุณสามารถขอความช่วยเหลือจากหลักประกันสุขภาพหรือสปสช.ได้ครับ
ใช่ครับ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมนะครับก็มีการแก้ไขประกาศฉบับวันที่ 20 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับให้กลับมาได้รับสิทธิ์จากสปสช.ได้นะครับโดยเป็นการยื่นคำร้องผ่าน 3 ช่องทางครับอันแรกคือที่โรงพยาบาลที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ที่ 2 คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและที่ที่ 3 นะครับสปสช.สาขาเขตพื้นที่ทั้ง 13 เขตสุขภาพทั่วประเทศครับ โดยหลักการพิจารณาการจ่ายเงินนะครับขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วระดับที่ 1 แบ่งเป็น 3 ระดับนะครับระดับที่ 1 มีอาการป่วยต้องรักษาต่อเนื่องจ่ายไม่เกิน 100,000 บาทครับระดับที่ 2 เกิดความเสียหายถึงขั้นสูญเสียอวัยวะหรือว่าพิการจนมีผลต่อการดำรงชีวิตจ่ายไม่เกิน 240,000 บาทแล้วก็ระดับที่ 3 การกรณีที่เสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพถาวรนะฮะจ่ายไม่เกิน 400,000 บาทครับอาจารย์
ครับระยะเวลาในการยื่นคำร้องนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ต้องยื่นภายใน2ปีนับตั้งแต่วันที่ทราบความเสียหายนะครับและหากไม่เห็นด้วยกับผลการวินิจฉัยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน30วันหรือสอบถามเพิ่มเติมจากสายด่วนสปสช1330ครับ
ครับ นั่นแหละฮะก็สามารถไปสำรวจตัวเองนะครับว่าฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วมีผลกระทบหรือมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรที่จะฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโควิดขึ้นมานี่หนักกว่าเดิมอีกนะฮะ
ใช่ มากเลยหมอบิวครับวันพรุ่งนี้เราจะพูดเรื่องฤทธิ์เดชครับ
ครับ ฤทธิ์อะไรฮะอาจารย์
<laughs> ฤทธิ์สีดวงครับ
ฤทธิ์สีดวง <laughs> เป็นโรคที่ใกล้ตัวนะฮะหลายๆคนอาจจะเป็นแต่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันพรุ่งนี้เราจะมาคุยความรู้เรื่องนี้กันนะครับต้องขอบคุณต้นไม้สวยๆนะครับจากสวนนงนุชพัทยาด้วยนะครับ
ครับ และวันนี้ก่อนจากกันก็มาดูว่าเมนูสุภาพดีคืออะไรเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ